ซุปผักลาวมาสวัสดีพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะมื้อนี้มีซุปผักลาวมาพากิน มาซาแต่ก็มานะผักก็ตามที่เฮามากเลยว่าเฮาจะกินอีหยังใส่ลงไปมื้อนี้ก็จะมีเป็นผักบุ้งเข็มทองเห็ดหูหนูมีคะน้ามีกะหล่ำฝอยมามากินกันเลยตามกระแสน้ำเพิ่นแน่มาซาแต่ก็มาเห็นเพิ่นนี่ต่อต่อโอ้โหก็อยากเนาะเห็นเขาเค็ดแล้วก็เป็นตะกินนี่เบิ่งเป็นตะแซ่บบ่ล่ะอืมมากินกันเลยอืมผักนี่เขาก็จะเอาแบบว่าที่เขามักหอมหอมงาขั่วหอมขิงขั่วหอมถั่วขั่วทุกอย่างห้ามไปขั่วไม่พริกหอมกระเทียมขิงเอาไปขั่วร่วมกันพักไว้บัดนี้ก็เอาถั่วถั่วลิสงถั่วดินน่ะแล้วก็ง่าไปขั่วแล้วก็พักไว้ผักที่เราเตรียมไว้อันไหนที่เรามักไอ้ที่ข่อยเฮ็ดเนาะข่อยมักข่อยก็มีเห็ดหูหนูเห็ดเข็มคะน้ากะหล่ำผักบุ้งเนี่ย ลวก ลวก ตอนลวกก็ใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็น้ำมันพืช ก็จะลวกประมาณ สิบวิในน้ำในน้ำเดือด ขึ้นมาพักไว้นอกน้ำเย็น ผักมันยังจะสีสวย สีงาม ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งข่อยก็จะมี ผักทอง มะเขือเทศ ผักสลัดเอามากินกับ พิเศษกว่าเขาเนาะ มีหอดที่ปิท็อปปิ้ง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ก็แซ่บของเพิ่นอยู่นะ เมนูนี่เพื่อสุขภาพ หรือว่าผู้ใดอยากลดความอ้วนน่ะ กินได้เลย ไฟเบอร์ล้วนๆ ย่างกรอบกรอบ อืมผักบุ้งหน้า อ่อนๆเลย สมคำล่ำลือ เครื่องปรุง เครื่องปรุงที่ข่อยใส่นะที่ข่อยเฮ็ดนี่ ก็มี น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลานิดนึง ผงนัวแล้วแต่ผู้มัก แล้วก็ น้ำตาล ตัดนิดเดียว บ่ใส่หลาย ลองไปเฮ็ดเบิ่ง แล้วเจ้าจะติดใจ คำสุดท้าย ก่อนจะไป ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลีแซ่บของเพิ่นอีหลี หืม มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ ไว้มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ